โมเดิร์นน้อยที่สร้างอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้เนาะจ้าใช้งบประมาณเบิดไปทั้งเบิดประมาณ 80,000 บาทเด้อจ้าทุกคนรวมค่าสร้างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เฮ็ดบ่ทันได้แล้วเด้อจ้างบเบิดนะคะ ทุกคนค่ะก็ต้องหาเงินกันต่อไปค่ะล่าสุดพ่อตาเฮาก็ต้องเก็บลังเก็บของเก่าไปไว้ถ้าขายละค่ะ ทุกคนพอได้ตื่มกัน วิถีแม่บ้านแบบปุ๋ยนี่เนาะจ้าอยู่บ้านเลี้ยงลูกถ่ายคลิปไปวันๆนะคะก็ยังได้เงินมาเฮ็ดเฮือนให้อีแม่เฮาอยู่ค่ะเฮ็ดพอให้เราได้อยู่นะคะ ทุกคนหลังจากนี้ไปก็สำบายใจไปเติบหนึ่งแล้วล่ะจ้าเวลาที่ฝนตกมาเนาะจ้าก็บ่ได้กังวลแฮงนะคะ ว่าฝนจะสาดน้ำจะรั่วใส่หัวคุณยายอีกแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือครัวของเฮานั่นเองเนาะค่ะ เวลาฝนตกมานี่ก็คือเปียกหมอดยอดเลยนะคะ ทุกคนสงสัยสิได้หาหม่องเฮ็ดครัวอีกละยากอีกละหาเงินมาเฮ็ดอีก ถ้าเว้าถึงในเรื่องเฮ็ดบ้านมันบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อดอกจ้าทุกคนค่ะ หาเงินได้ก็เอามาเฮ็ดเอามาต่อเติมไปเรื่อยๆนั่นล่ะเนาะจ้าเพราะว่าจั่งใดจั่งใดเฮาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่นี่อยู่แล้ว คุณยายเพิ่นก็บ่กลับเมือนอนบ้านเนาะค่ะเพราะคนอยู่อยู่ประจำอยู่แล้วมันก็ต้องมีครัวมีห้องน้ำนะคะ มีหม่องอยู่หม่องนอนเนาะค่ะ บางคนเห็นเฮาเฮ็ดงานอยู่บ้านเนาะจ้าคิดว่าเฮาหาเงินได้ง่ายๆ แต่บ่แม่นเลยนะคะ กว่าจะได้มาเป็นคลิปแต่ละคลิปนี่ก็คือปวดสมองคักเติบอยู่จ้าไสสิตัดคลิปไสสิพากย์เสียงไสสิหาความเว้ามาเว้าสู่ฟัง รอบนี้ปุ๋ยก็คิดว่าปุ๋ยเฮ็ดเสร็จแล้วไปในระดับหนึ่งละค่ะบ้านคุณยายเนาะค่ะ ตอนนี้เหลือแค่ติดฝ้าแล้วก็ปูกระเบื้องนะคะ ให้คุณยายเพิ่นหาเงินมาเฮ็ดเองซะเนาะค่ะบัดหลังเทื่อเพิ่นขายยาสูบได้คันแม่นหาบ่ได้ก็จั่งว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ต่อไปนี้ปุ๋ยก็คงจะต้องเก็บเงินนะคะ ทุกคนหาเงินเพิ่มเนาะค่ะ อยากจะมีเป็นของเจ้าของคือกันนะคะเฮ็ดอีกหลังนึงเนาะจ้านี่ก็เป็นความสุขในบั้นปลายของชีวิตของคุณยายแล้วเนาะค่ะ ทุกคนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแบบนี้ได้ความสำบายใจได้อากาศดีๆนะคะ ตื่นเช้ามามีนั่นมีนี่ให้เฮ็ดเนาะค่ะ ได้เห็นทุ่งนาสีเขียวๆนะคะ แค่นั้นก็มีความสุขแล้วล่ะตอนนี้เงินก็คือเบิดเกลี้ยงกระเป๋าแล้วค่ะ ทุกคนก็ต้องมาหาอาหารตามธรรมชาติกินนะคะแลงนี้ปุ๋ยก็มาหาจับเขียดน้อยเนาะค่ะ ทุกคนอากาศร้อนอบอ้าวบักอย่างคักเลยนะคะ ฝนก็บ่ตกเนาะจ้าก็เสียดายอยู่ค่ะมื้อนี้เฮามาไต่เขียดแต่ว่าเห็นจิ้งหรีดหลายโตบักอย่างคักเลยจ้าทุกคนบ่ได้เอาแนวมาใส่นำมื้อนี้มาไต่กับน้องสาวหลาเฮาคือเก่าค่ะ ทุกคนน้องหนูนิดนะคะ มากับเซียนเขียดเนาะจ้าทุกคนเพิ่นไต่เขียดเป็นเบิดนะคะ ทุกคนบ่ว่าจะเป็นเขียดน้อยเขียดโม่เนาะจ้าทุกคนไต่กบก็เป็นนะคะอีหยังสิมาเก่งคักแท้นี่ละเนาะจ้าวิถีแม่บ้านต่างจังหวัดนะคะ ทุกคนก็สิประมาณนี้ละนะคะ หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะค่ะ อยู่ตั้งแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ่ค่อยได้มีเวลาแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ ทุกคนคันบ่แม่นว่าไปเที่ยวอีหลีอีหลอก็คงจะบ่ได้แต่งตัวสวยๆคือเขาเนาะค่ะ
ตายพ่อมกแล้วเด้พี่น้อง
เห็นคลิปแม่บ้านตำรวจแล้วโอ้ยก็อิจฉาเขาอยู่คือกันเนาะค่ะ ทุกคนจะแม่นเขาได้แต่งตัวงามคัก
โอ้ย คืออยู่ได้ถูกหมองแท้เนาะผู้ใดสิกล้าคูบบาดนี่สามตัวทุกคน มึงติล่ะนี่ อยู่บนกองขี้วัวเบิ่งสิลองจับเบิ่ง จับได้ไหม ได้ตัวหนึ่ง
นี่มันมืออาชีพแฮงเนาะนะ
มืออาชีพพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ ไปพร้อมกันมาพร้อมกัน จั่งใด๋จั่งเอาหลายกว่าเฮาแหม อุ้ย ไปให้ยายเบิ่งล่ะ
ไปยาย ขายให้ป้า
แต่เบิ่งเขาข่อยเว้าเบิ่ง เบิ่ง โอ้ย มีแต่แม่ไข่เด้อตัวแม่
เอ๊ะ โอ้ย อีนางจะมาคือหมาน่ะเด้ สะพอเด้อ งอขนาดได้ปั้นหมู่ปั้นพวกกิน
โอ้ย มันเร็วแฮงเด้
ไข่ เออ นี่ก็ได้หมกอยู่ดอก กินปานใดนี่ก็ได้